ผมเดินมาเจอซอยนะครับ ลองเข้ามาเดินเล่นในซอยดูว่า มีอะไรบ้างในซอย ที่มุมไบ มีไม่ได้หนาแน่นเหมือนนิวเดลีนะครับ เหมือนเราได้เข้ามาดู วิถีชีวิตของคนนะ คนพื้นที่นะ ร้านขายเสื้อผ้านะครับ ร้านขายขนม อืม ไม่ใช่ร้านเสริมสวยหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ร้านโทรศัพท์มีเยอะนะร้านโทรศัพท์ ร้านขายของชำ อันนี้ร้านขายไก่นะ อ๋อ นี่น่าจะเป็น ร้านหมอด็อกเตอร์นะฮะ คลินิกนะ เป็นคลินิกประมาณนั้นนะบ้านเรา นี่น่าจะเป็นร้านสปานะ ดูแลเรื่องผิวพรรณ มีร้านเย็บผ้า มีซื้อตั๋ว ต่างๆ รถไฟเครื่องบิน ร้านเย็บผ้านะ พาเดินเล่นเรื่อยๆนะครับ เหมือนเพื่อนๆ อ่า ได้มาเที่ยวเองนะ ไม่ต้องนั่งเครื่องมานะ ผมเป็นตัวแทนนะครับ พาเพื่อนๆมาดูนะ เดินเข้ามาลึกเหมือนกันครับ ยังพอมีเวลายังไม่มืดค่ำเท่าไหร่นะ ห้าโมงห้าสิบครับตอนนี้ ดูว่าเดินได้ถึงไหนนะ ถึงทางตันผมก็ถอยหลังกลับนะ คงไม่ตันหรอกที่นี่ ซอยมันเยอะ ฮัลโหล เด็กๆทัก ร้านตรงนี้เป็นร้านคอมนะ บริการอินเทอร์เน็ต อ๋อ ร้านปลาก็มีนะ ปลาสวยงาม ฮัลโหล ว้าว โอ้ถ่ายเด็กๆหน่อย
Hi.
Hi
Hi.
Hi ว้าว
Hello.
Hello
Hello.
<laughs>
What is your vlog name?
อ่า NOOK VLOG two
Huh?
NOOK VLOG two
Look.
NOOK VLOG two. Okay, I'm from Thailand.
Thailand.
Thailand, yeah. Oh. <laughs> โอเค ผมเดินมาเจอตลาดนะครับ ผมเดินมาเจอตลาดเฉยเลยอ่ะ แต่ผมจำทางเข้าก่อนนะ ตรงนี้นะทางเข้า มีผู้ชายคนนี้ยืนอยู่นะ มีตรงนี้เป็นค้างคาวนะ ว้าว เพื่อนๆผมมาเจอถนนคนเดินนะ เดินผ่านมาเรื่อยๆ อ้าว มาเจอถนนคนเดินของมุมไบเฉยเลยอ่ะ คนเยอะนะ คนเยอะ โอ้ย ไม่คิดว่าจะเจอ ว้าว โชคดีมากเลย ตอนแรกผมว่า จะ จ้างตุ๊กตุ๊ก ให้ตุ๊กตุ๊กพาไปเที่ยวตรงนู้นนะ เดินมาเจอเฉยเลยฮะ ถนนคนเดินนะครับ เดินไปดูว่าเขาขายอะไรบ้างนะ ไอติมนะครับ ขายผักผลไม้นะครับ ว้าว เวลาเหลือเท่าไหร่สามชั่วโมง อ๋อ ถนนมีความไม่เท่ากันนะ เดินต้องระวังหน่อย ว้าว ขายผักผลไม้ฮะ มีอะไรขายแปลกๆบ้างไม่รู้ เขามีผักชีเหมือนเรานะ แต่นี้ไม่รู้ว่าผักอะไรนะ มาเต้ <laughs> ว้าว จุ๊บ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  ขายเสื้อผ้านะครับ <laughs> ฟักทองผลไม้ ว้าว อันนี้เหมือนฟักเขียวบ้านเราเลยนะ ก็มีฟักทอง <laughs>
Pumpkin, pumpkin.
Thailand Thailand
Thailand.
Thailand Thailand
Thailand.
สวัสดีครับ พัทยา
Pattaya.
เย้ <laughs> Bangkok พัทยา <laughs> โอ้ผักก็สดมากครับ โอ้สาวๆเยอะนะครับ อิสลามเยอะ สาวอิสลามเยอะมากนะ เหมือนอยู่มุมไบ เฮ้ยเหมือนอยู่อะไรนะ ดูไบครับดูไบ ชุดดำแล้วก็ผ้าปิดหน้านะ สาวอิสลามเยอะ ตลาดนัดมุมไบนะครับ ไม่คิดว่า จะเดินมาทะลุตรงนี้มาเจอเฉยเลยนะ อ๋อ อืม เรายิ้มไว้ก่อนนะ มีอะไรเรายิ้มไว้ก่อน โอ้ มีแตงกวาลูกเล็กนะฮะมีฟักเขียวลูกเล็กลูกยาวนะ อ่ะลูกนี้ไม่ไม่แน่ใจลูกอะไรนะฮะ ตรงนี้ก็มีถั่วชนิดต่างๆ แอปเปิลก็มีเยอะ อินเดียเขาขายแอปเปิลกันเยอะนะ
चलो।
ว้าว โอ้ถนน ยาวมากนะ ฮัลโหล <laughs> น้องๆมาทักทายนะครับ What's your name?
Atahar. Atahar.
ฮัตตา
हाँ,
<laughs>
अमान।
อามัดอามัดโอเค
ब्लॉगर भाई।
Yes yes yes
Channel name?
อ่า NOOK Vlog two NOOK Vlog two yeah yeah <laughs> น้องๆเดินมาทักนะครับ เดินกันต่อเดินกันต่อ ว้าว เราดูไปเรื่อยๆมีอะไรขายบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องประดับของผู้หญิงนะครับ ของสวยๆงามๆ ว้าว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  โอ้นี่ร้านขายตู้เย็นนะครับ น่าจะมีร้านขายเครื่องซักผ้าบ้างนะ หาที่ซักผ้ายากมากนะที่ อินเดียนะครับ มุมไบน่าจะมีขายนะ เมืองอื่นไม่มีนะผมเดินเดินไม่เจอเลยอ่ะ ไม่มีหรือผมเดินไปไม่เจอก็ไม่รู้นะ อ๋อเขาบอกให้โฆษณาให้เขาหน่อยนะ โอเคครับตรงนี้ ร้านขายเครื่องเขียนของน้องๆครับโอเค <laughs> โอ้นี่ขายกระทะนะครับกระทะ ไหนๆก็มาเดินให้สุดนะฮะ
तुम्ही तिकडे नांदगावला तुम्ही हे बंद ठेवा.
ตรงนี้เป็น ร้านซักรีดนะครับ ร้านซักผ้า ของโรงแรมนะฮะ โรงแรมต่างๆก็จะส่งมาที่นี่นะครับเยอะไปหมดเลยนะ ซัก แล้วก็มีรีดด้วยนะฮะ ใหญ่มากนี่ครับทั้ง ทั้งหมดนี้เลยนะ ผ้าที่โรงแรมที่ผมนอนอยู่กลิ่นเหม็นอับมากนะ เขาซักเขาตากกันแบบนี้นะครับเขาไม่ได้มีอบแห้งแบบบ้านเรานะ ไม่ได้อบแบบฆ่าเชื้อแบบบ้านเรา ที่นี่เขาซักแบบตากธรรมชาตินะถ้าไม่มีแดดก็ผ้าอบผ้ามันอับนะครับ แล้วก็ตากแบบชิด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 กันแบบนี้ครับบางทีผ้ามันอับ ตรงนี้เป็นโรงเรียนนะโรงเรียนเพิ่งเลิกนะ กี่โมง หกโมงนะ หกโมงเด็กโรงเรียนเพิ่งเลิกเรียนนะครับที่นี่ เขาอาจจะเรียนเป็นสองช่วงนะครับ เรียนช่วงเช้าแล้วก็เรียนช่วงบ่ายถึงเย็นนะฮะ แล้วเขามีช่วงพักเที่ยง สามารถกลับบ้านได้ด้วยนะ ผู้ปกครองมารับเด็กเยอะมากตรงนี้ครับ โอ้ผมเดินมาไกลนะครับขากลับคงเดินกันเหนื่อย กว่าจะถึงห้องที่พักนะฮะ น่ามีสามกิโลมั้งนะผมเดินนะ ร้านค้า โซนนี้คนเยอะอยู่นะครับโซนนี้คนหนาแน่นอยู่ ผมเน้นเดินตรงๆไปก่อนนะฮะ ภาพที่ผมชี้ให้ดูว่ามีหมู่บ้านอยู่บนเขาก็คือหมู่บ้านนี้นะที่ผมเดินอยู่ มันคือว่าเดินขึ้นเขามานะ แล้วก็กลายเป็นหมู่บ้านนะ แต่ที่ต่ำกว่ามันจะเห็นสวยเลยนะฮะเดี๋ยวนี้เราอยู่ข้างบนแล้วนะฮะ เดินมาถึงเฉยเลย มันเป็นเนินเขาสูงนะตรงนี้ ก็เป็นชุมชนนะครับ ร้านขายของชำนะ อืม ตอนนี้ผมกำลังเดินกลับเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยทางมันเป็นทางลาดลงเลย เป็นทางลาดลงเขาไปเรื่อยๆนะครับ ผมเจอกระหล่ำปีแล้วครับ มีทั้งกระหล่ำปีและกระหล่ำดอกนะ อืม อืม
Medium medium piece सब लाले। हाँ, सब।
น้ำอ้อยคั้นสดๆนะครับ เป็นรูปีนะครับ ไม่ถึงสิบบาทนะ แก้วนี้แก้วใหญ่ๆนะครับ น้ำอ้อยแท้ๆไม่มีอะไรผสมนะ ประมาณสักสี่บาทกว่าๆนะ อร่อยมากเลย อืม Thank you. Good, good. อร่อยมากนะครับ น้ำอ้อยคั้นสดไม่มีอะไรผสมนะฮะ ชื่นใจเลย แล้วราคาถูกมากนะ ไม่ถึงห้าบาทนะคิดดูแก้วใหญ่ๆ นี่ผมมาเดินริมอ่าฟุตบาทแล้วนะ ตรง ถนนน่ะคนเยอะนะครับ เปลี่ยนแนวมาเดินฟุตบาทบ้าง เออ ดูด้านหลังพ่อค้าบ้านนะฝั่งนี้ก็จะเป็น ร้านที่เป็นร้านประจำอยู่นะ บรรยากาศถนนคนเดิน มุมไบนะครับ เหมือนตลาดนัดบ้านเราประมาณนั้นนะครับ <laughs> ตรงนี้มีขายขนุนอ่อนด้วยนะ <laughs> โอ้ โฆษณาอย่างถึงนะนี่ โอ้ เสียงดี โอ้ ที่นี่เขาขายแบบนี้นะ
समझ के लेगा तो ही भाव मिलेगा।
นี่ขาย ยาวนู่น เดินไปเรื่อยๆนะฮะ ฮัลโหล <laughs> บางร้านก็ทักทายเราดีนะครับเห็นกล้อง ที่นี่ไม่มีพริกแดงนะครับมีแต่พริกเขียวนะฮะ ฮัลโหล
और बढ़िया से।
โอ้มะเขือเทศ มะเขือเทศสวยมากเนาะ ร้านผัก โอ้ ไฮ <laughs> เออ ฮัลโหลเออ <laughs> Handsome handsome อ๋อ
Name
NOOK VLOG two
नुक बक्तू।
โอเค yes โอเค <laughs> อิสลามเราต้องหลบหลบกล้องนะ ทำหน้าเหมือนรังเกียจนะ ว้าว โอ้ตรงนี้มีน้ำมะม่วงด้วยนะฮะ มะม่วงคั้นสด ลองดูน้ำมะม่วงคั้นสดสักแก้วหนึ่งดีกว่า Mango mango How much?
Two T twenty.
Twenty ยี่สิบบาทนะ ว้าว
ये देख चाचा,
ใช่
ये सब चूतिया बनाने का मशीन है बोल। हाँ फोटो निकाल रहा है बोल, चूतिया बनाने का मशीन है।
โอเค
पैसा भी लेना है उससे।
อะไร อ่ะ
उसके बाजू में खड़ा हो जा, वो बकरा के बाजू में खड़ा हो, फोटो अच्छा आना चाहिए दाढ़ी बीड़ी के साथ में।
<laughs> อ๋อ
देख ले फोटो खींची आया इंग्लिश भी बोल रहा है।
ลองชิมดูนะ อืมมะม่วงแท้ๆครับ
Where are you from?
Thailand
Thailand, okay.
yeah โอเค
Have you visited India?
yes
It's nice.
โอเค <laughs> มีหนุ่มอินเดียมาคุยด้วยอ่ะ โอ
Indian people, this is my shop.
้ โอ้มาชอบมาชอบนี่คือร้านของเขานะครับ <laughs> อืม อันนี้ยี่สิบรูปีนะครับ ประมาณสักแปดเก้าบาทนะครับ
या कलिंगड़ आमलू जा मैंगो दे एक गिलास। मैं भी पी लिया अम्मा, अपनी जस्ट पिया। मेरी दुकान है, मेरे को बोलने की जरूरत नहीं, मैं तो आके जाने तलक के पीते रहता हूँ।
โอเค อืม
दो तीन गिलास तो पी लेता हूँ,
ว้าว
है ना। बाय।
อืม อร่อยนะครับมะม่วง มะม่วงแบบคั้นสดๆแท้ๆนะ รสชาติแบบแท้ๆไม่ได้ผสมน้ำตาลอะไรนะ ก็ <laughs> ที่นี่หาเสียงด้วยนะ ไม่รู้เลือกตั้งอะไรสักอย่างนะ โอ้ อันนี้ฝรั่งเขาฝรั่งเขาขายแบบสุกๆนะฝรั่งที่นี่ มีหลากหลายนะ ร้านขายเหล้าที่อินเดียนะ คนแย่งกันซื้อนะครับ คิดดู ขายดีมากร้านเหล้า โอ้แย่งกันซื้อนะครับ เหล้านะครับ ไม่ใช่น้ำปลานะครับ โอ้ ผมเพิ่งเห็น อะไรแบบนี้ครับ แย่งกันซื้อเหล้านะฮะ คนอินเดียนะครับ แล้วก็เก็บใน ถุงที่ปกปิดมิดชิดหน่อยนะครับ อ้าว โอ้โห บรรยากาศบนสถานีรถไฟฟ้านะครับ คนใช้บริการเยอะมากนะ ผมแค่ข้ามผ่านมาลงฝั่งนี้นะ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ ผมกำลังเดินทางกลับที่พักนะครับ คงวันนี้คงไปเที่ยวไหนไม่ไหวแล้ว เพราะว่า เหนื่อยบนรถไฟมาสองคืนนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ออกเที่ยวกลางคืนสักวันนะฮะ หาที่ รื่นรมสักวันหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้คง ปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ